สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะมดพาหน้าโล้นๆแบบนี้มาเจอเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ก็เพราะว่าวันนี้มดจะมาล้างหน้าให้ดูค่ะ ล้างหน้าให้ดูคงงงใช่ไหมว่าทำไมต้องมาล้างหน้าให้ดูเผอิญว่าทาง Garnier นะคะส่งผลิตภัณฑ์ Smooth and Soft Aloe Vera Extract and Vitamin E นะคะ เป็น Gentle Cleansing Foam ซึ่งเป็นสูตรใหม่คือ No Bubble เป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ มาให้มดได้ลองใช้ ปรากฏว่าพอลองใช้แล้วเนี่ย รู้สึกชอบส่วนตัวคือชอบแล้วก็ใช้ทุกวันช่วงที่ผ่านมาเป็นเดือนเนี่ยค่ะมดใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นหลังจากที่มดล้างเครื่องสำอางแล้วนะคะ ก็เลยเออวันนี้เลยมาล้างหน้าให้ดูกัน เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าไม่มีฟองแล้วปกติล้างกันยังไง ก็ไม่จริงๆก็ไม่แปลกนะ แต่ว่าแค่มดอยากจะมาแชร์การล้างหน้าด้วยโฟมไม่มีฟองแบบที่ไม่มันไม่ใช่เจลค่ะ มันเป็นเหมือนครีมน้ำนม เพราะว่าคืออันนี้เนี่ย Garnier อันนี้เนี่ยเป็นสูตรที่เขาคิดค้นขึ้นมาใหม่ มันจะพอล้างแล้วมันจะเหมือนเป็นน้ำนมอะค่ะ แล้วก็ผ่านการทดสอบแล้วที่สำคัญคือที่กล้าที่จะใช้นะคะ เพราะว่าเขียนไว้ด้านด้านหน้าเลยนะว่าเป็น non comedogenic pH neutral แล้วก็ fragrance free and colorant free ก็คือไม่ก่อให้เกิดสารตกค้างที่จะทำให้เกิดสิวอุดตันได้ เพราะว่ามดมีปัญหาสิวอุดตันเป็นเรื่องหลักเลย แล้วก็ไม่มีสีไม่มีกลิ่นก็คือไม่ใส่น้ำหอมนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละที่ชอบ เพราะมดไม่ชอบเอ่อผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่มีกลิ่นมากหรือใส่น้ำหอมหรือใส่อะไรเยอะมาก เพราะว่าใช้แล้วมดจะผื่นมันจะขึ้นเป็นเป็นผื่นแดงๆค่ะ ก็เลยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เลยตอบโจทย์ได้โอเค แล้วที่สำคัญก็คือว่ามี aloe vera extract นะคะ แล้วก็วิตามิน E ที่เป็นส่วนผสมที่จะทำให้ผิวนุ่มแล้วก็เรียบเนียนขึ้นด้วยนะคะ โอเค มาดูกันนิดนึงว่าเป็นลักษณะยังไงนะคะ ก็เป็นหลอดสีขาวเขียวนะคะ ด้านหน้าก็จะเขียนไว้อยู่แล้วคือ smooth and soft aloe vera extract นะคะ and vitamin E นะ non comedogenic นะคะ pH neutral fragrance free and colorant free นะคะ แล้วก็ dermatologically test นะคะ ก็โอเค มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะมีวิธีคือข้อมูลผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ส่วนผสมสำคัญ นะคะ แล้วก็จะเป็นปริมาณหลอดหนึ่งก็ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ที่สำคัญบอกไว้ว่า สิบสอง เอ็ม ก็คือมีอายุ สิบสอง เดือนหลังเปิดใช้ มาดู อ่า อันนี้ก็คือเป็น เนื้อเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อ เหมือนเนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมเลย เกลี่ยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ จริงๆเหมือนครีมทาผิวนะ พอเกลี่ยแล้วก็จะเป็นเหมือนน้ำนมอะค่ะ พอโดนน้ำปุ๊บก็จะเป็นเหมือนน้ำนมเลย เราก็เอาเนี่ยค่ะล้างหน้า แต่ก่อนล้างคือเราก็ต้องทำให้ผิวหน้าเราเปียกก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงมดไปล้างให้ดูกันนะ ก็ตอนนี้นะคะมดก็จะมาล้างหน้าให้ดูกันด้วย Garnier Skin Natural นะคะ ที่เมื่อกี้มดเล่าแล้วว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างที่น่าสนใจ ก็บอกอีกทีนึงว่าชื่อเต็มก็คือว่า Smooth and Soft Aloe Vera Extract and Vitamin E นะคะ เป็น Gentle Cleansing Foam แบบ No Bubble ก็คือเป็น foam ที่ไม่มีฟองค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ทำให้หน้าเปียกก่อนนะ พอหน้าเปียกแล้วนะคะ เรา บีบ โฟมออกมาประมาณนี้นะคะ จากนั้น มดจะแตะน้ำลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ เราจะ ปั่นโฟมแบบนี้ เห็นไหมคะ มันจะเป็น มันไม่มีฟองเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นเหมือนครีมน้ำนม ก็ไม่เป็นครีมน้ำนม คือมันจะเป็นดูเหมือนเป็นเป็นครีมครีมเหลวๆ เหมือนโลชั่นนะคะ แล้วเราก็ปะไปที่หน้าเลย เอ่อ เว้นรอบดวงตาไว้นะคะ เอ่อ เวลามดล้างเนี่ย พอมดลงทั่วหน้าเสร็จแล้ว ก็มดก็จะนวดแบบนี้ เป็นการ ให้เลือดไหลเวียนนะคะ แล้วก็ เป็นจริงๆมดว่าก็เป็นน่าจะเป็นวิธีที่ดีนะ เหมือนเป็นการ พักผ่อนใบหน้าค่ะ เราก็นวดเขาขึ้นแบบนี้นะคะ เริ่มจากท่วงแก้มก่อน มันก็จะนวดไป ด้านคางก็เราก็ทำแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดจุดไปด้วย ไหนๆเราก็ล้างหน้าทุกวันแล้วกดจุด การกดจุดมันก็จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีด้วย จมูกนะคะ ปั่นแบบนี้ ให้สิวเซียนเนี่ย นุ่มลงแล้วก็หลุดออกมาได้ ไม่ใช่ว่าล้างแล้วอาจจะจะหลุดเลยนะคะ แต่ว่าก็เป็นการที่ทำให้เขาแบบเวลาล้างหน้ามันก็จะได้หลุดได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค พอจมูกเสร็จนะคะก็ไปหน้าผาก เราใช้วิธีวนจากกลางหน้านะคะ แล้วก็มากดตรงนี้ โอเค จากนั้นเราก็ล้างเลยก็ได้หรือจะแตะให้เปียกอีกทีนึง แล้วก็นวดอีกทีนึงก็ได้ค่ะ พอแตะให้เปียกอีกทีนึงเนี่ยก็มันก็จะเป็นเหมือนครีมแบบนี้นะคะ ยังไงก็ไม่มีฟองเกิดขึ้น แล้วก็พอประมาณนี้ปุ๊บล้างได้เลยซับหน้าเบาๆพอ ก็หลังจากที่ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พบว่าผิวเนี่ยยังเป็นผิวอยู่ คือไม่มีความแห้งตึง แล้วก็ไม่มีความมันหรืออะไรที่หลงเหลืออยู่นะคะ คือมันรู้สึกว่าผิวสะอาดมาก เวลาจับก็คือรู้สึกว่าแบบโอเคผิวสะอาด แล้วก็ที่ชอบก็คือว่ามดใช้แล้วเนี่ยไม่รู้สึกว่ามีสิวที่เกิดจากการแพ้เนี่ยเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกแสบหน้าใดๆ อีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อ มดชอบที่ไม่มีสีแล้วก็ไม่มีกลิ่น ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเป็นสีขาวแบบเมื่อกี้นะคะ แล้วก็แต่ว่าไม่มีกลิ่นใดๆเลย ก็ชอบตรงนี้นะ แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าป้องกันการเกิดสิวใหม่และริ้วรอยด้วย ก็ยังไงเราก็ป้องกันไว้ก่อนก็ดีกว่านะคะ ที่จะแบบใช้แล้วไม่มีการป้องกันอะไรเลยนะ ก็ยังไงต้องขอบคุณ Garnier นะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้มดลองแล้วปรากฏว่ามดใช้แล้วก็ชอบค่ะ เอ่อ ยังไงหวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าวิธีการล้างหน้าของของมดเนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วแต่ละคนเนี่ยล้างกันแบบไหนก็มาแชร์กันบ้างนะคะ หวังว่าจะชอบกัน โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ